มาค่ะ วันนี้ทรายพามาที่หน้างานเป็นร้านซูชินิกินะคะ อยู่แถวบรมราชชนนีนะคะ ก็วันนี้ค่ะทรายได้รับออเดอร์จากลูกค้าว่าเอ่อต้องการติดตั้งม่านม้วน เพราะว่าแดดแรงมากเลยหน้าร้านเนี่ยหันไปทาง แดดที่แบบส่องเข้ามาในร้านจ้ามากทำให้ลูกค้าที่นั่งในร้านเนี่ย ร้อน แล้วก็แอร์ที่อยู่ภายในร้านเนี่ยทำความเย็นได้ไม่ดีพอ ด้วยแสงที่มันเข้ามามากนะคะแล้วก็ทำให้อาหารที่โชว์อยู่หน้าร้านเนี่ย เกิดความเสียหายเร็วมากนะคะวันนี้เลยพาช่างเข้ามาติดตั้งม่านม้วนให้ที่หน้าร้าน เป็นม่านม้วนแบบทึบแสงนะคะ ที่ลูกค้าใช้เป็นทึบแสงเนี่ยเพื่อต้องการ ให้กันความร้อนจากภายนอกเข้ามาในร้านได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็วันนี้ก็เลยมาติดอันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะม้วนเก็บไปจะเห็นว่าเรียบร้อยสวยงามมากเลยใช่ไหมคะคือม่านม้วนเนี่ย คุณลักษณะพิเศษของเขาก็คือ เขาจะกินพื้นที่หน้างานเนี่ยน้อยมากนะคะแล้วก็มีความแนบชิดไปกับหน้าต่างทำให้ไม่เกะกะพื้นที่นะคะ ก็เหมาะมากๆสำหรับพื้นที่ที่ ค่อนข้างมีจำกัดในการติดตั้งผ้าม่าน ไซก็จะแนะนำเลยค่ะให้ใช้ม่านม้วนเลยดีกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะม่านม้วนจะเป็นวัสดุที่เป็น ไวนิล ซึ่ง ไวนิลเนี่ย จะดีกว่าผ้าตรงที่ว่าฝุ่นเนี่ยจะไม่ค่อยเกาะแล้วถึงจะมีเกาะก็น้อยมาก แล้วสามารถเช็ดทำความสะอาดหรือถ้าเกิดมีคราบ เลอะเทอะสกปรกมากๆเลอะใส่ก็สามารถนำแปรงหรือนำผ้าชุบน้ำเนี่ยเช็ดทำความสะอาด ได้ง่ายดายมากๆเลยในการดูแลรักษานะคะ แล้วก็ที่สำคัญน้ำหนักไม่ได้มากนะคะน้ำหนักเบาจะเห็นว่าเนี่ยค่ะสายก็เอื้อมมือมือเดียวเลยนะคะมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งก็ดึงเชือก ของม่านม้วนเพื่อจะปรับลงมา เบามือค่ะไม่ได้หนักเลยถึงแม้ความกว้างของม่านม้วนชุดนี้จะมีความกว้างถึงเมตรหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรก็ตามนะคะเนี่ยค่ะสุดยอดเลยค่ะก็ลูกค้าเป็นคนเลือกโทนสีของม่านเองนะคะสีเทานี่นี่คือภายในร้านที่เมื่อปิดม่านแล้วจะเป็นแบบนี้ นะคะ ก็ถ้าลูกค้าหรือท่านใดสนใจม่านม้วนนะคะสามารถติดต่อได้ทาง inbox นะคะ